สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ ตอนนี้6 โมงเช้าของวันที่ 6ใช่ไหม
ที่เจ็ดแล้ว
6วันนี้มันเอ๊ะวันนี้ที่7 <laughs> วันนี้วันที่7มกราใช่ไหมคะ ไม่ได้เป็นวันสำคัญอะไรของออฟฟี่หรอก แต่ว่าพอดีอยากใส่บาตรก็เลยมาถึงนี่เลย ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสระเกต นี่ดู ข้างบนเป็นบันได ซึ่งถ้าขึ้นไปก็คงไม่ไหวนะคะ พอดีเมื่อกี้ออฟฟี่ไปซื้อของ ใส่บาตรจะมาใส่บาตรกันนะคะ ตอนนี้ก็ รอพระอยู่ ก็เดี๋ยวใส่บาตรเสร็จก็ขอให้ทุกคนอนุโมทนาสาธุ ไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ปีใหม่นี้ออฟฟี่เป็นปีชง แต่ถ้าเกิดเราคิดว่ามันจะดีมันก็ต้องดีถูกไหมคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรง ขอให้แม่กับพ่อออฟฟี่ และก็ญาติพี่น้องทุกคนรวมไปถึงแฟนคลับทุกๆคน คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีความสุขร่ำๆรวยๆกันทุกคนเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สั่งคอล่าพัดนะคะ วันนี้คือไม่ได้นอนเลย ยังไม่ได้นอนแต่ก็ไม่รู้สึกง่วงไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันนี้เช้าวันนี้จะส่งของให้นะคะ คนที่โอนเงินแล้วนะคะ ก็เป็นที่รู้กันก็ยังไงก็เดี๋ยวติดต่อกันอีกทีนะคะ ของจะได้วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวใส่บาตรก่อน เดี๋ยวรอพระมาแล้วก็เดินเล่น ในบรรยากาศวัดก่อนนะคะ มาเช้ามากเลยอะ่ะ เมื่อกี้ไปตอนตี 5:30ไปซื้อ กับข้าวมาใส่บาตร รู้สึกดีจิตใจแจ่มใสค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวยังไง วันนี้จะไปดูหนังเรื่องคุณนายโฮ เยี่ยมเยี่ยม ไปแล้ว